สวัสดีค่ะ จูนปัทมาละม่อมมารดาค่ะ จากทีม Red Oil Racing Team ทำการแข่งขันในรุ่น Super Stock พัน ซีซี ค่ะ รู้สึก ก็ต้องทำการบ้านเยอะอะค่ะ เพราะว่าต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีก เพราะว่า เป็นสนามความเร็วอะค่ะ มัน แรกๆต้องมีกลัวบ้าง แต่ว่าถ้ากลัวก็คงจะชนะไม่ได้ ก็เพราะว่าเป็นรุ่นที่ เหมือนพัฒนาเราโดยที่เป็นรถเดิมๆอะค่ะ ใช่ก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้น ปรับตัวเยอะค่ะ เพราะว่าทักษะหรืออะไรที่เราเราต้องเรียนรู้เพิ่มค่ะ เพราะว่าการที่เราจะไปแข่งกับผู้ชายมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอะค่ะ แล้ว ถ้าเรา ไม่ไม่ฝึกฝนหรือว่าไม่เรียนรู้ ก็จะขึ้นไปไม่ได้อะค่ะ เวเวลาก็จะไม่ได้ ต้องเอ่อฟิตร่างกายอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าในรุ่นที่แข่งกับผู้ชายเนี่ย เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใช้ความเร็วสูงมาก ก็ถ้าร่างกายไม่พร้อม โอกาสเสี่ยงสูงค่ะ รู้สึกว่าไม่ยากนะคะ รู้สึกว่า เวลาทุกครั้งที่ลงไปขี่อะค่ะ รู้สึกสนุกสนุกมากกว่า ก็เลยทำให้ผลงานออกมาได้ดีอะค่ะ ปกตินะคะ เป็นคนที่รู้สึกชอบกีฬาที่ ท้าทายตัวเองอยู่แล้วอะค่ะ ชอบ ทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่อยากทำกัน ก็พยายามในเรื่องตอนที่มาแข่งรถมอเตอร์ไซค์นี่ก็คือ ความชอบน้อยกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะอยาก อยากที่จะทำให้ได้ก่อน พออยากที่จะทำให้ได้ก่อน พอเข้ามาขี่จริงๆมันเป็นกีฬาที่ทำให้เรามีความสุขค่ะแล้วก็พอทุกครั้งที่เราได้ลงไปขี่ ต่อให้เราจะขี่ช้าหรือเร็วหรือมีความกดดันอะไรมากมาย ถ้าเราลงไปขี่ในสนามแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขสนุกในสิ่งที่ทำเราจะทำออกมาได้ดีค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า อันนี้แหละทำให้เรามีความสุขแล้วก็ เปลี่ยนแปลงตัวเราให้มีความรับผิดชอบเอ่อรู้จักหน้าที่ตัวเองมากขึ้นค่ะ ก็อยากฝากถึงผู้หญิงนะคะ ที่จะเข้ามาขี่หรือว่ากำลังขี่อยู่ก็อยากจะบอกว่า กีฬา ทุกกีฬาหรือทุกอย่างที่เราทำอะค่ะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายถ้าเราตั้งใจเราทำได้หมดค่ะแล้วก็ แค่เราฝึกฝนทำในสิ่งที่เราชอบ และเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยคือสิ่งที่เรามีความสุขเราทำได้ดีแน่นอนค่ะ ถามว่าจันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยมีเวลาพักไหมก็มีเวลาพักวันเดียวค่ะ เรารู้ว่าตัวเราไม่ คือไม่ได้แข็งแรงเท่าผู้ชายค่ะ ก็เลยจะต้องแบบ ทำทำให้มากกว่าเดิมเรารู้ว่าเราสู้เขาไม่ได้ยังไงเรารู้ว่าเราข้อบกพร่องเรายังไงเราทำให้มากกว่านั้นค่ะผู้หญิงทุกคนมันมีความกลัวอยู่แล้วค่ะแต่ว่า ถ้า ทุกสิ่งเรามองเป็นความกลัวอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ผ่านจุด จุดที่เรายืนอะจุดที่เราอยากไปอะพี่มันก็เลยจะต้องไม่กลัว เราเราเราต้องอย่าอย่าอย่าคิดว่าอันนี้น่ากลัวนะ อันนี้น่ากลัวนะเราเราอย่าคิดเราแค่แบบว่าเราค่อยๆลองค่อยๆลองค่อยๆนิดทีละหน่อยอะค่ะ จะจะไม่ไม่น่ากลัว ตอนที่ฝึกทีแรกใช่ปะถามอาจารย์ที่สอนหนูอะถามว่า จะปั้นผู้หญิงเพราะว่าตอนนั้นผู้หญิงไม่ได้มีขี่ซูเปอร์ไบค์อะ ก็ถามว่าจะจะปั้นผู้หญิงเหรอปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วเตะทิ้งเหรอยังไงมันไม่มีโอกาสที่จะแบบ ขึ้นมาแข่งอย่างนี้ได้อะพี่ เขาก็ชื่นชมนะแต่ว่าแล้วก็มีหลายๆบางครั้งที่จะมาลงรุ่นสต็อกหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่า เรามั่นใจว่าเราขี่เร็วขนาดนั้นหรออะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นแรงผลักดันที่ต้องทำให้เราแบบ พยายามมากขึ้น เอาแชมป์ค่ะแชมป์ปลายปีแต่ที่เนี่ยหนูพลาดล้มไปสนามแรกชนกัน ก็เลยล้มแต่สนามอื่นคะแนนยังนำอยู่ค่ะ ทุกคนอยากเป็นแชมป์หมดพี่ในใจหนูนะ เราก็ต้องคิดว่าเราสู้ได้พี่เราก็ต้องคิดว่าเราทำได้แล้วเราก็สู้ได้สำหรับหนูอ่ะ หนูจะเป็นคนที่ปรับตัวช้าแล้วก็ต้อง ใช้เวลากับกับกับสิ่งเนี้ยหน่อย เราเรื่องระบบรถเรื่องรถอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง เรื่องรถเรื่องการเซ็นรถอ่ะ จูนก็ต้องใช้เวลาหน่อยในการที่จะบอกเรื่องอาการรถอะค่ะจะแบบไปบอกเลยไม่ได้ใจเราบางทีเรา ยอมบ้างอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเวลาเขาโค้งอะ ถ้าผู้ชายกระแสมาถ้าผู้หญิงยอมคือยกก็อยากจะฝากบอกนะคะก็ ถึงจะเป็นผู้หญิงนะคะแต่ก็ไม่ยอมพวกคุณแน่ค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอฝากเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์จูนปัทมาละม่อมมารดาด้วยนะคะรถแข่งเบอร์สิบแปดจูนจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะเชียร์ด้วยนะคะ